วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า โอเค เรากลับมาถึงบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรู้ข้อข้อมูลว่าเป็นยังไง แล้วตอนนี้ผมนั่งใน Millennium Falcon นะครับ ได้ยืมจากเอ่อมาร์คสแต่ว่าผมได้ผมได้ขาย Millennium Falcon นะครับ เพราะว่าต้องการเงินเพื่อบ้าน แต่ว่า ตอนนี้มันว่างเขาก็ให้เรายืมนะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามโปรโมทรถนี้ให้คนเช่านะครับ แต่ว่าโอเค ตอนนี้นะครับ Model สาม Highland Acceleration Test ตามสเปคมันเป็น สี่จุดสี่ วินาที แล้วก็ผมก็ได้ สี่จุดสามแปด วินาที ผมว่าอันนี้ดีนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะ ยางหน้าหนาวมันจะนุ่มกว่า แล้วมันจะทำให้ grip มันไม่ค่อยดี แล้วมันก็ใช่ มันก็ ถนนขนาดถนนไม่แห้งนะครับ มันผมก็ว่ามันดีนะ performance นะ ถ้าเทียบกับหน้าร้อนนะ ก็เกือบจะดีเท่ากันนะครับ ช้ากว่านิดหน่อยแค่นั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็พอแบบ พอดีแล้วแบบแบบ เท่ากับเมื่อก่อนนะผมว่านี่ดีนะเพราะว่าเขาได้ทำให้มันเก็บเสียงได้ดีขึ้น แล้วก็อะไรเนี่ยที่มันเป็นอะไรที่เขายัดใส่ในในประตูหรือว่าอะไรนะ soundproofing มันมันมีน้ำหนักนะนะก็แปลว่าเขาคงจะต้องทำให้มันเบากว่าเดิม แล้วก็ได้ add soundproofing ให้มันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยสำคัญสำหรับคุณนะก็แค่โชว์ดูนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ test เบรกนะมันเป็นยังไง แต่ว่าผมก็ไม่ได้หวังว่ามันดี เพราะว่ามันถนนมันลื่นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เปียกนิดหน่อยมันก็กลายเป็นเอ่อเอ่อเบรกไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะยางหน้าหนาวนะครับ หน้าร้อนมันจะมันจะ grip ดีกว่านะครับใน top นี่ก็เป็น Model Y Performance นะครับ แล้วก็ที่คุณคงอยากจะรู้นะคือมันเก็บเสียงได้ดีแค่ไหน ผมว่ามันเงียบมากแล้วนะครับ ผมประทับใจแล้วแบบว้าว มันเงียบเหมือน บี เอ็ม ไอ สี่แล้วนะครับ แล้วก็มีไรมีไรก็เก็บเสียงได้ดีนะเดี๋ยวตอนนี้มันอยู่ใน top top แล้วนะครับ ว่ามันเก็บเสียงได้ดีแค่ไหนนะครับ อืม Highland นี่นะ ดีกว่า I-Pace ดีกว่า เอ็ม จี X Power โอ้โห ดีกว่า Model S Plaid นะครับ ที่มันมี noise cancelling นะครับแบบว่าผมบอกว้าวมันมันเป็นไปได้ไงเนี่ยว่า Highland มันเงียบมันเก็บเสียงได้ดีขนาดนี้นะว่าเพราะว่าที่ผ่านมานะถ้าคุณลงไปได้ต่ำสุดเมื่อก่อนนะครับ มันเป็น Model สาม นะครับเมื่อก่อนนะเอ่ออันนี้เป็น เอ็ม ซี Hammer ที่ผมมีตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ที่ผ่านมานะ Model สาม มันมันมันเสียงดังนะครับ มันเก็บเสียงได้ไม่นี่นี่นี่คิดดูสิ ขนาดขับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น หกสิบแปด เดซิเบลนะครับ แล้วก็เทียบต่อตอนนี้นะ Highland เนี่ย ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเงียบกว่า แปดสิบ เมื่อก่อนนะครับ มันมันดีขนาดนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะจำได้นะว่า ผมไม่รู้ทำไมมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าส่วนใหญ่นะ ตั้งแต่สัก สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับเอ่อมันมันเขาได้อัปเกรดเอ่อ Model สาม ให้มันเก็บเสียงได้ดีขึ้น ก็ที่คุณได้ซื้อที่เมืองไทยมันเป็น สองพันยี่สิบสองไอ้สองพันยี่สิบสาม มันก็มันก็เก็บเสียงได้ดีนะครับ แต่ว่า Highland มันก็ยังยิ่งแบบดีกว่านี้เลยนะเนี่ย Tesla เขาก็จะพยายามพัฒนาพัฒนาทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น เก็บเสียงแบบโคตรดีดีเท่า บี เอ็ม แล้วนะครับ เกือบจะดีเท่ารถเบนซ์นะหรือว่า Audi นะครับขนาดนั้นเลยนะ ใช่ แล้วก็เอ่อถ้าเทียบกับหน้าร้อนนะเอ่อใช่ส่วนใหญ่ยางหน้าร้อนเอ่อมันมันแข็งกว่า แล้วมันจะมันจะมีเสียงจากถนนดังขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่าเราก็ยังไม่ได้ test หน้าร้อนนะครับ แต่ว่าอีกอย่างนึงนะที่เอ่อเดี๋ยวจะจะเทียบกันนะ Model สาม ของหน้าร้อนนะ Model สาม อันไหนดีสุดนะ อ๋อโอเค มันเป็น Windrun มันก็เป็น หกสิบเจ็ด เดซิเบลแล้วนะเฉลี่ยเนี่ยก็ยังอันนี้มันเป็นนี่เป็น เอ็ม ซี Hammer ใช่ อ่าตั้งนานแล้วนะ แล้วก็อันนี้ Model สาม Performance เออใช่นะอันนี้อ่ะก็เกือบจะล่าสุดแล้วนะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ แต่ว่า มันก็ยังไม่ไม่ใช่จะดีเท่าเอ่อ Highland นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับคือยางที่ผม test ดูนั่นแหละ Falken มันไม่ได้เป็นยาง original Marcus Bill ที่เป็นเจ้าของเขาเอา Falken Tire ใส่ ที่ผมมีประสบการณ์ก็คือถ้าเป็น Nokian อาร์ สาม หรือว่า Nokian Hakkapeliitta อาร์ ห้า โดยเฉพาะ อาร์ ห้า อี วี อี วี นั่นนะมันมี acoustic foam นะมันทำให้มันเก็บเสียงได้ยิ่งดีกว่านี้นะครับ ก็แปลว่า ถ้าเรามียางดีแบบที่มันเงียบกว่าเอา Nokian นะมันมันคงจะดีกว่าอาจจะเป็นไม่รู้นะครึ่งเดซิเบลหนึ่งเดซิเบลก็ถ้าเป็นเป็นหนึ่งอีกหนึ่งเดซิเบลก็อยู่ข้างบนนี่กับ e-tron นะครับ อย่างนั้นเลยนะก็ ถ้าคุณสนใจ Highland แล้วก็ไม่แน่ใจว่า หรือว่าก็คุณก็ต้องถามตัวเองว่า คุณต้องการอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าคุณต้องการรถที่มันเงียบนะ Highland นี่มันสุดยอดเลยนะครับ รถที่มันไม่ค่อยแพงแต่ว่าเก็บเสียงได้โคตรดีเลยนะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็บายกันใหม่ สวัสดีครับ